สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดละเด่นเนาะพี่น้องคะ แอดละเด่นเนาะจ้า แอดละเด่นบอกว่างวดนี้ 25 35 45 รู้ยังว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ ไผมักแนวทางแอดละเด่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอ สรุปละไทยว่าซั่น สรุปล่างไทยว่าซั่นพี่น้องคะ สรุปล่างไทยเพิ่นบอกว่า 25 2 25 26 27 35 36 37 45 46 และ 47 นะคะ พี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ แนวทางของพระอาจารย์อยู่บ้านนะคะ พี่น้องคะ <coughs> เพิ่นบอกว่า 7524 เอาไปจับมัดลองเบิ่ง เอาไปวินลองดูนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ แอดแทนดี้นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 15 โตเดียวแขนๆ มักกะจวดนำโลดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ สรุปบนล่างเด็กตากนะคะ สรุปบนล่างเด็กตากเนาะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดแน่เนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 48 78 47 49 42 44 57 56 17 16 47 37 36 และ 53 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเด็กตากเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ 10 ล่างเพิ่นบอกว่า 573 มาตัวใดตัวหนึ่งละเด้อว่าซั่นพี่น้อง เอามักตัวใดกะจวดจาดนำอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวพี่ตูน พี่ตูนบอกว่าดับ 1 บน ดับ 6 ล่างว่าซั่น ต่อไปเลยค่ะ วิ่งพี่ตูนยังบ่มาเด้อพี่น้องเนาะค่ะ วิ่งพี่ตูนยังไม่มาเนาะ อันนี้เป็นแนวทางฟางฟางเข้าฟางว่าซั่น เด่น 9 บนล่าง 4 ว่าซั่น 90 91 24 42 45 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอสายด่วนว่าซั่น เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกกระซิบข้างหูว่าซั่นพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเด้อพี่น้องเด้อยายไพจื่อบ่ได้แล้วว่าเป็นของไผเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางล่างว่าซั่นพี่น้องคะเด่นเก้ากับศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนว่าซั่นบนแนวทางบนแนวทางบนบ่แม่นแนวทางล่างพี่น้องแนวทางเทิงเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางซอสนามบินน้ำเพิ่นบอกว่าล่างมาโต6กับ3มัก30 38 61และ63เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่า3โตมักกะจัดขัดกะพานว่าสั่นชน3สูตร4 5 4 9 9 4 5เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของโอโกดังเนาะโอโกดังบอกว่าเด่นบน6กับ9เด่นล่าง8เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าชนหน่วยบนว่าสั่นของเชนหลงเนาะเด่น2หลักหน่วยข้างเทิงเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะเลขล็อกกทมว่าสั่นจากแม่กทมเนาะจากกทมบนอย่างเดียวเด่น3 3 4 3 9ล่างอย่างเดียวเด่น7 7 1และ79เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบางกลางว่าสั่นพี่น้องค่ะ96 06 90 4 94เนาะ096 906 496 094เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าดับขาดล่างว่าสั่นพี่น้องค่ะดับขาดล่างบอกว่า0บ่มาล่างว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดต้นน้ำเนาะเด่น4ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเด่น4ฟันหา4ข้างบน3 7 4และ74เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด ยายป้อมว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้ว1331งวดนี้6006ว่าสั่นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าแอดดีเพิ่นบอกว่า18718แขนมักกะจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าขนมไทยว่าสั่นรูดว่าสั่นเพิ่นบอกว่ารูด8 82 89 882 889ว่าสั่นพี่น้องอย่าลืมตัด88นำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าชุดเต็มนะคะพี่น้อง619 941 6 164 46 496เนาะ2ตัวมี06 09 10 19 40 41 61 64 94 96เนาะค่ะ เขาดีได้พี่น้องรวยล้นฟ้าบ่ว่าสิขนมลาวขนมไทยเนาะต่อไปเลยจ้ารัฐบาลแอดไนเนาะค่ะ23 25 24 92 12 22 923 925เนาะค่ะแล้วก็423 425ฝาด2ยาวๆไปเลยว่าซั่น มาเบิ่งเสือคาบดาบค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าเด่นเก่าว่าซั่นพี่น้องค่ะแคนแคนว่าซั่นพี่น้องเม็ดเดียวเพิ่นฟัน 93 94 493 193 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเสือคาบดาบเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดระเด่นบอกว่าเด่นบน เด่นบนล่างเนาะ เด่นบน 4 เด่นล่าง 2 ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดระเด่น ไผมักแนวทางแอดระเด่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจขนมไทยว่าซั่น 28 23 27 37 83 และ 87 เนาะค่ะ ขนมไทยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลย เบิดเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ยายไพก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า